สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆคน ไปเที่ยวไปทำบุญไปชมบรรยากาศประเพณีรับบัว ช่วงออกพรรษาปี 2563 ที่ผ่านมาครับ ที่วัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ <coughs> บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปกันเลยดีกว่า เราไปกันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มาเที่ยวมาทำบุญมาดูเขาโยนบัว งานประเพณีรับบัวโยนบัวช่วงออกพรรษา ปี 2563 ที่ผ่านมาครับ คนเยอะมากๆเลย มีของขายด้วย จะมีของขายทั้งของกินของใช้ แล้วก็ ของกินอร่อยๆของใช้ดีๆถูกๆเพียบเลย นี่ คนเขากำลังรอดูไอ้ ประเพณีโยนบัว อันนี้เป็นเรือลากองค์หลวงพ่อโต เป็นคล้ายๆเรือคล้ายๆกับเขาเรียกอะไร เรืออัญเชิญ องค์หลวงพ่อโต ไป พาย ลอยไปตามน้ำเอาไว้ให้คนโยนบัวเพื่อสักการะบูชา องค์หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เขาก็กำลังรออยู่ คนเสื้อดำนี่เป็นเพื่อนผมเองที่ไปด้วยกัน เสื้อดำเสื้อลาย ตอนที่กำลังรอให้เขาทำพิธีโยนบัว ก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆก่อน เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน คนมาเยอะแยะเลย งานประเพณีรับบัวโยนบัวเขาจัดเป็นประจำทุกปีเลยครับช่วงออกพรรษา คลิปนี้ก็เป็นคลิปช่วง ออกพรรษาปี 2563 ที่ผ่านมาเองนี่เองครับช่วงเดือนตุลาระหว่างเดือนตุลาเนี่ยแหละ อันนี้เป็นป้ายประชาสัมพันธ์ ของวัดหลวงพ่อโต อันนี้คลองเขาเรียกคลองอะไรคลองสำโรงหรือเปล่า อันนี้คนก็เริ่มจะซื้อดอกบัวเตรียมไม่โยนแล้วเนี่ยคนสาวเสื้อขาวนี่กำลังเตรียมซื้อ ดอกบัวเขาจะมีดอกบัวมาขายด้วย ขายในบริเวณวัดนี่แหละ กำขายบางทีก็กำละ30 บาทกำละ50 บาท แล้วแต่แม่ค้า บางคนก็ขายแบบอันนี้ถูกบางคนก็ขายแพงเพราะว่าเขา ดอกบัวมันหายาก เพราะว่าช่วง แล้วแต่บางปี ดอกบัวมันหายาก เดินดู ของใช้ไปก่อนรอไปก่อน เดินเก็บภาพบรรยากาศ อันนี้ถ่ายเรืออัญเชิญองค์หลวงพ่อโต เขาทำได้สวยงามมาก คนกำลังถ่ายรูป เขาจะเอาเรือมาจอดเอาไว้ให้คนถ่ายรูป ก่อนที่ จะทำพิธีโยนบัว อันนี้เป็นสะพานข้ามคลอง เขาเรียกคลองอะไรไม่รู้คลองสำโรงหรือเปล่าไม่รู้ คลองสำโรง อันนี้ก็พวกนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยเขาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพราะว่าปีหนึ่งเขาจัดครั้งหนึ่ง งานประเพณี รับบัวเขาจัดเป็นประจำทุกปีเลย ปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งช่วงออกพรรษาช่วงระหว่างเดือนตุลาเนี่ยแหละ เขาจะจัด ผมก็ไปเป็นบางปีเพราะว่าบางปี ก็ติดธุระไปไม่ได้ เพราะว่าผมก็ทำงานประจำอยู่ เป็นพนักงานบริษัทเป็นไอ้หนุ่มโรงงานจนๆคนหนึ่ง ถ้าว่างผมก็จะไป อันนี้เป็นชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ของเล่น มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง รถมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง สวนสนุกภายในบริเวณวัด อันนี้ชิงช้าสวรรค์ ไอ้วรวุฒิกระดูกเหล็ก อันนี้เป็น เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศ พาเดินดูบรรยากาศเดินดูของกินไปด้วยผมจะพาเดินดูให้ทั่วงานเลย งานประเพณีรับบัว ที่วัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ประเพณีโยนบัวรับบัวปี 2563 เมื่อช่วงเดือนตุลาช่วงออกพรรษา ที่ผ่านมานี่เอง อันนี้เขากำลัง ไหว้สักการะองค์หลวงพ่อโต จับภาพมาที่เรืออัญเชิญองค์หลวงพ่อโตอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆ มาร่วมงาน ประเพณีโยนบัวรับบัว ที่วัดหลวงพ่อโต อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีทั้งของกินอร่อยๆของใช้ถูกๆเพียบเลยมาขาย ภายในบริเวณวัด อันนี้เป็นคลอง สำโรง เป็นคลองที่เขาแห่ องค์หลวงพ่อโต ไปตามสายน้ำ จะมีคน ยืนอยู่สองฝั่งคลองแล้วก็โยนบัว ไปในเรือ เพื่อบูชาองค์หลวงพ่อโต ศักดิ์สิทธิ์ ที่ เป็นสถานบนเรือ เดินดูของกินของใช้ไปเรื่อยๆ เดินชมบรรยากาศภายในงานประเพณีรับบัววัดหลวงพ่อโต อันนี้เป็นของใช้ คนเสื้อลายเพื่อนผมเองมาด้วยกัน ข้าวหลามน่ากินมากๆเลย อันนี้เป็นร้านของเล่น โยธินทอย
ต่อเทียนไม่ต้องเอาดอกบัวดอกหนึ่งถ้ามีนะ
แดดกำลังร้อนเลยตอนนี้
ธูปดอกบัววางปักบน
อันนี้เป็นมุมแบบสวนสนุก
หลวงปู่ที่แจกให้ใส่
ชิงช้าสวรรค์อะไรแบบนี้
ข้าพเจ้าหายตะมอน
รถไต่ถัง
ที่บ้านเราไม่มีใครเห็นแล้วพี่ ถือ มีรถ3 คันมีบ้าน
อันนี้เป็น
พื้น
คล้ายๆกับเป็นของเด็กเล่น
เพื่อนผมเมื่อก่อนมาขี่มอไซค์มันหัวเราะเยาะผมพี่พอมันเห็นผมมีอย่างนี้พี่ พี่น้องว่าราคา ผมก็ให้มันอากูมี
คนเข้ามุงดู เล่นกลเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้องค์หลวงพ่อโตจำลอง ของจริงเลยแหละ เดี๋ยวเข้าไปไหว้องค์หลวงพ่อโตในโบสถ์กันดีกว่า ไปเดินดู อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้เดิน
สมุทรปราการอีก20 บาท
เดินดูของกินไปก่อน คลิปวิดีโอใกล้จะจบแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ดู
อีก20 บาทสาธุสาธุบุญรักษา
วิดีโอจนจบ
คุณพี่มาจากวัดไหนพี่นะ บางนา
ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ
บูชาสักการะ
ขอบคุณมากๆเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโออีก อันนี้เป็น ห้องน้ำไฮเทค เป็นห้องน้ำติดแอร์ภายในวัดหลวงพ่อโต สาวๆมาถ่ายรูปเพียบเลยสาวๆไม่รู้เป็นอะไรมา ชอบมาถ่ายรูปในห้องน้ำ ห้องน้ำมันสวยมันเย็นดีเลย เขาตกแต่งมีดอกไม้มีมุมถ่ายรูปเยอะ ในห้องน้ำเลย มีที่นั่งเล่นมีที่ถ่ายรูป คนก็เลยชอบมาถ่ายรูปกับ ห้องน้ำไฮเทค ห้องน้ำติดแอร์ นี่มันจะมีดอกไม้ สวยๆเป็นดอกไม้ปลอมดอก